จะเป็นอย่างไร ถ้าเรานำมวยไทยไปรวมร่างกับสัตว์ในตำนานไปรับชมกัน 1. มวยไทยรวมร่างกับพญานาค กลายเป็นสิงห์พยัคฆ์ลำแม่น้ำโขง 2. มวยไทยรวมร่างกับครุฑกลายเป็นเจ้าพญาแห่งท้องนภา 3. มวยไทยรวมร่างกับนรสิงห์กลายเป็นราชสีห์สิงห์ไฟ 4. มวยไทยรวมร่างกับมังกรจีน กลายเป็นนักสู้แดนมังกรแห่งสวรรค์ 5. มวยไทยรวมร่างกับพญาครุฑดำกลายเป็นพญานิลการแห่งมิติมืด 6. มวยไทยรวมร่างกับช้างเอราวัณกลายเป็นไฟเตอร์หมัดพิฆาตนรกแตก 7. มวยไทยรวมร่างกับนางเงือก กลายเป็นแชมเปี้ยนแห่งทะเลสาบ 8. มวยไทยรวมร่างกับนกฟีนิกซ์กลายเป็นซูเปอร์หมัดเพลิงโลกัน 9. มวยไทยรวมร่างกับจิ้งจอกเก้าหาง กลายเป็นนักสู้เก้าหางพลังจิต 10. มวยไทยรวมร่างกับยูนิคอร์นกลายเป็นไทยไฟยูนิคอร์นแห่งดวงดาว แล้วเพื่อนๆอยากให้เรานำอะไรไปรวมร่างกัน คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ